สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เอ่อจะมา <laughs> แกะกล่องนะครับ เอ่อ เขาเรียกหางหนู หางหนูต่อกับเอ่อไมค์ พอดีได้ไมค์ยี่ห้อโบย่ามา เอ่อ แต่เผอิญว่า เครื่องเครื่องโทรศัพท์เราโทรศัพท์เรามันเป็นเป็น iPhone นะครับ มันก็ iPhone บางรุ่นจะไม่มีรูกลม จะมีรูใช้ทั้ง ที่ชาร์จกับ หูฟังนะครับ เสียบไมค์ด้วย ก็เลยต้องไปหาซื้อตัวนี้มา หางหนูเขาเรียกหางหนูครับ ก็เคยซื้อมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วทีนี้มันเหมือนมันช็อตมันอะไรสักอย่างนะครับ แล้วเพลินว่า เพื่อนจากช่อง YouTube เราที่เคยรีวิวไปนะครับ โค้ชวี่ <laughs> ไอวี่หญิงแสงนะครับก็เขาก็มีความเมตตาตะเด่นนะครับ โค้ชเราบอกรำคาญเสียงตะเด่นแย่แล้วว่างั้น เสียงแล้วก็ลุงลังสายสาย small talk สายหูฟังว่างั้น เนี่ยอย่างเงี้ยว่างั้นนะนะ บอก แล้วเขาก็ไม่บอกว่าว่าเขาจะ ซื้อมาให้ <laughs> จูเขาส่งมาส่งมาก็เราก็ขอบคุณในน้ำน้ำใจเขาแล้วก็เราเราก็เลย ไปหาซื้อนี่มาเพิ่ม แล้วเดี๋ยวจะอัด รีวิวเอ่อคลิป หัวเยอิงนะครับที่พัทยาเหนือนะครับของโค้ชวี่ที่กรุณาส่งส่งคลิปมาให้มามาให้เรา มาให้ช่องเด่นวาไรตี้รีวิวร้านให้นะครับ ก็อาจจะใส่เสียงจากไมค์นี้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนรอรับฟังนะครับว่าเสียงจะดีขนาดไหนครับ พอแกะออกมาก็จะเนี่ยครับ เอ่อเขาบอกของดี รับประกันเจ็ดวัน รับประกันเจ็ดวัน ราคาก็แพงอยู่ครับสามร้อยเก้าสิบ ต่อน้องน้องบอกลดให้ยี่สิบเหลือสามร้อยเจ็ดสิบ <laughs> ที่ซื้อที่หน้ามอที่กาดหน้ามอมหาลัยเชียงใหม่ครับ เนี่ยแค่นี้หางหนูเนี่ย ต้องมาต่ออันนี้ นี่ อืม อืมเนี่ย ก็เสียบตรงตูดโทรศัพท์ iPhone นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเนาะ นี่ก็อย่างนี้นะครับเน็ต อืม อืม ใช้ได้อยู่มั้ง อ่า ฮัลโหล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 ใช้ได้เปล่าเนาะ เอ่อ เดี๋ยวจะไป บรรยายนิดหน่อยนะครับในคลิปที่เพื่อนเราให้มาที่ โค้ชวีให้มานะครับจะไปบรรยายหน่อยว่าจะลองฟังเสียงแล้วว่าจะดีขนาดไหนครับ เนี่ย